ก็ทำเอาแฟนคลับชาวไทยกรี๊ดกันสนั่นนะคะ หลังจากแจ็คสันหวังได้บินมาเซอร์ไพรส์เปิดตัวในฐานะ Lead Mentor ของรายการจวงเอเชีย 2024 ทาง WeTV ค่ะ ทั้งนี้นะคะเจ้าตัวยังได้พูดประโยคฮิตติดหูในตอนนี้ด้วยว่า ผมหล่อแบบนี้ว้าวุ่นไหมครับ แถมยกเมืองไทยให้เป็นบ้านหลังที่2 แพลนปีหน้าจะมีงานอีกเรื่อยๆค่ะและหลังจากที่เสร็จสิ้นตารางงานนะคะ แจ็คสันกับทีมงานก็แวะมาหาของกินที่สยามสแควร์ค่ะ กินสุกี้ชื่อดังน้ำผลไม้สมูทตี้ ก่อนบินกลับไปทำงานต่ออีกตามเคยนะคะ งานนี้เหล่านักท่องเที่ยวทั้งชาวต่างชาติและชาวไทย ต่างก็ยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายพี่แจ็คกันรัวๆค่ะ